สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเขียนโปรแกรมจากโจทย์ นะครับ ผมจะขึ้นโจทย์ไว้ด้านขวาจอนะครับผม ขั้นแรกผมจะประกาศตัวแปรกันนะครับ ใช้ชนิดข้อมูลเป็น int กำหนดให้ตัวแปรเป็น z แล้วก็ v นะครับ ส่วนชนิดข้อมูล float ผมจะ กำหนดตัวแปรเป็น temp sum แล้วก็ i นะครับ ใช้คำสั่งทำซ้ำนะครับ for ใช้คำสั่ง printf นะครับ สร้างหน้า user interface ขึ้นมานะครับผม ใช้คำสั่ง scanf นะครับ เพื่อรับค่า ของ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ ห้า นะครับ แทนสูตรที่จะใช้คำนวณ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ ห้า นะครับผม ใช้คำสั่ง printf แสดงผลลัพธ์ที่คำนวณได้นะครับ แทนสูตรในการคำนวณหาค่า I นะครับผม แล้วก็ใช้คำสั่ง printf ในการแสดงผลลัพธ์ของค่า i นะครับ ผมจะลองรันดูนะครับผม อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบ นะครับผม อาร์ สอง เท่ากับ ยี่สิบ อาร์ สาม เท่ากับ ยี่สิบ อาร์ สี่ เท่ากับ ยี่สิบ อาร์ ห้า เท่ากับ สิบ นะครับ คำนวณหาค่ากระแสออกมาได้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แอมป์นะครับผม